ตีห้าครึ่ง ต้องตื่นแล้วเนี่ย
A few minutes later.
แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสิบสามนาที เรากำลังจะไปไหนกัน เดี๋ยวก็ตามไปดูนะ สิงโต อ่ามืดไปซะแล้ว มืดไปซะแล้ว อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงสิบเจ็ดนาที
ได้ไหมเนี่ย เอาเอาล้างหน้า
เตรียมตัวเดินทางกันต่อ
วันนี้เนี่ยใจว่าจะไป นะ ใจว่าจะไปยังไม่ได้เติมแก๊สเลยเนี่ย
ไปเดิน เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ตึกใบหยก สกาย วันนี้เรามาพร้อมกับตั๋ว กินข้าวมื้อเช้า จำนวน สี่ใบ นี่ เรากำลังจะขึ้นไปกินข้าวกัน ข้างบน อ่ะ นี่เป็นประตูทางเข้า สวัสดีครับ ครับผม ทานข้าว
ได้เลยครับ
ชั้นสิบแปดขอบคุณมากครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไป ชั้นสิบแปด
ก่อนก็มา
ครับมานะไป
เดี๋ยวเราได้ก็ความร้อนขยายข้างใน
มาถึงแล้วชั้นสิบแปด อ่าเราต้องไปล็อบบี้ก่อน ต้องใช้บัตรประชาชน
ใช่จองอาหารเช้าไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มี gift voucher
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทานอาหารเช้าเหรอคะ
ทานอาหารเช้าครับ
กี่ท่านคะ
อ่าสี่ท่านครับ
ลูกค้ามี gift voucher ให้ถือขึ้นไปได้เลยนะคะ ใช่ไหมจ้ะเดี๋ยวนำตัวนี้ไปที่ชั้น แปดสิบเอ็ด ได้เลยนะคะ ใช้ลิฟต์ตัวแรกด้าน
ครับผมขอบคุณมากครับ ไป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 ลิฟต์มาแล้ว
ทำไมเขากดไม่ได้
カードやるとこない
วายสาลาย
โอ้
อ๋อเป็นหมอ ชั้นไหนวะ
แปดสาม
ชั้นไหนวะ
มีแค่ไปถึงชั้นไปแปดสิบหก
ไวมาก โอ้โหอือ
กดไม่ได้เลยวะ
ตามได้ไปเจ็ดเก้าเราไปตามอีกป่ะ
ไม่รู้อ่ะ แล้วเขากดแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นแล้วดู
โอ้ยสักชั้นนึงอ่ะ
กดแล้วนี่ขึ้นสีแล้วแปดเอ็ดอ่ะ เห็นปะขึ้นสีแด
ขึ้นแล้ว
ชั้นอะไรกันแน่ไม่รู้ กูไม่รู้เลย
แม่มันขึ้นสีแดง
เร็วมากเลยคือมาก
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ถ้าแปดสามไปหลัง น้ำโอเคมาเดิน
นี่เรามาถึงชั้นที่ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับ
หาที่นั่งข้างนอกไหม
นี่เรามาดูบรรยากาศยามเช้า บนตึกสูงตึกใบหยก
เพราะว่ามันจะมีบางฝั่งที่เราร้อนนะคะเขาต้อง
โอ้โห บรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับทานอาหารเช้า
มุมนี้สวยกว่านะ
ติดนี่ได้ไหมแชมป์ ข้างบนนะ
ติดไหน
ชั้นสุดอ๋อที่เราเห็น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยขึ้นขึ้นไปข้างบน
อืม นี่ก็หมุนนะ โฆษณาอะไรมา
ป้า
วิวสวยมาก ตอนนี้ยังไม่มีใครมา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เพราะหลาย ๆ คนก็เข้ากัน
เนี่ยตากแดด
นั่งกันข้างใน กินอะไรอ่ะ
ยำกรณี กินผัก
นี่จะเป็น อาหารอินเดีย แล้วจริงๆมันต้องมีแป้งนานด้วยเนาะ อันนี้ผัดเห็ด อันนี้อะไรอะครับไข่กระทะ
ไข่กระทะค่ะ ไปแป๊บนึงนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
จานหนึ่งของคุณเชียร์เยอะหน่อย
อันนี้อะไรอะ
อันนี้หมูปิ้งไก่ปิ้ง
หมูปิ้งไก่ปิ้ง
ค่ะ
ร้อนๆซุปพริกเผ็ด ว้าว เซลทะเลหมอก
แล้วเป็นไงตอนนั้นชอบไหม
อันนี้อะไรอะครับ
โรตีค่ะ
โรตีเหรอ ว้าวมีโรตีด้วย
อยากกิน
ตากแดดอ่ะ
อืมชอบตากแดด
กินอะไรเนี่ย
ฮะ
กินอะไรเนี่ย โอ้โห กินอาหารฝรั่งด้วย
อืม
โอ้โหปลาสลัด
ไม่กิน
โอ้โห สุดยอด แหม นั่งคนเดียวตากแดดด้วยนะ
ตากแดดนะจีวิตามินดีไงโอ้ร่างกายแข็งแรง
แม่กินอะไร โอ้จะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> กินอาหารอินเดีย แล้วก็อเมริกัน
อืมนั่งวิวสูงนะโอ้โห บรรยากาศดีปะ
ดีมาก
อืม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึกใบหยก ชั้นที่ แปดสิบเอ็ด วันนี้เรามากิน บุฟเฟ่ต์อาหารเช้า ที่ตึกใบหยก เราซื้อ บัตรมาด้วยราคาโปรโมชั่นจากราคาเต็ม หนึ่งท่าน สามร้อยห้าสิบ บาท ซื้อด้วยโปรโมชั่น สองที่นั่ง ราคา สองท่าน ราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เป็นราคาโปร ซื้อทั้งหมด สี่ ใบ วันนี้มากัน สี่ คน มา กินอาหารเช้า เริ่มตั้งแต่ หกโมงถึง สิบโมงเช้า รายอาหารก็จะเป็นอย่างที่เห็นใน วิดีโอที่อัดไว้ วันนี้ที่เรามากันเช้าคือพา พ่อกับแม่มาด้วย พามากินอาหารมื้อเช้า แล้วก็มาดูบรรยากาศ มากินข้าวบนที่สูงๆ อาจจะดูเสียวๆนิดนึง แต่บรรยากาศดี ลมเย็น มันเหมาะกับผู้ใหญ่ที่มากินมื้อเช้า เพราะว่าเขาตื่นกันเช้า แต่โดยรวมบรรยากาศดี มีเพลงฟัง อาหาร รายอาหารดีมาก อาหารเยอะ แล้วก็บรรยากาศดี คนก็ค่อนข้างเยอะ คนจากที่พักที่โรงแรมของใบหยก ของตึกใบหยกมา มากินบุฟเฟ่ต์มื้อเช้ากันด้วย ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะมา แนะนำ แนะนำให้มาพาพ่อกับแม่มา ก็น่าจะดี เพราะว่าได้พาเขามากิน ข้าว ในบรรยากาศ วิวที่มันสูงสูง แล้วก็ไกลสุดลูกหูลูกตา มันดูสบายตาดี แล้วก็อากาศเย็น ช่วงเช้าๆจะไม่ค่อยร้อนมาก สำหรับใครที่อยากจะ ดูเช็คราคา สามารถเข้าไปดู เว็บในเว็บไซต์ของตึกใบหยก เดี๋ยวเราจะทำเป็น Facebook ของทางตึกใบหยกเอาไว้ นะ ขึ้นเอาไว้ตรงนี้ ปิ้ง นี่เราจะทำไว้ตรงนี้ เป็น Facebook ของตึกใบหยก เข้าไปดูได้ว่ามีราคาโปรโมชั่นเมื่อไหร่ เออ ราคายังไง ราคาถูก ถูกลงไหม มีโปรโมชั่นดีๆ ก็เข้าไปดูที่ตึกใบหยกได้เลย ตอนนี้ขอ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ วิวสวยๆ ก่อน แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไป ข้างบนอีกทีหนึ่ง มันจะมีวิวสวยๆ ให้เราดูอีก โอเค ไปก่อน บ๊ายบาย หลังจากที่เรากินบุฟเฟ่ต์มื้อเช้าเสร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น แปดสิบสาม เพื่อไปที่ชั้น rooftop แล้วก็เดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งไปที่ชั้น แปดสิบสี่ ชั้น แปดสิบสี่ จะเป็นชั้นบนสุดของตึกใบหยก เราจะไปเดินสกายวอล์กกันที่ชั้น แปดสิบสี่ เดี๋ยวลองดูว่าวิวจะเป็นยังไง ตอนนี้กำลังรอลิฟต์อยู่ เพื่อไปที่ชั้น แปดสิบสาม ไป
Up up ค่ะ up นะคะ
ไป แปดสิบสาม ไป ตอนนี้เราก็มาถึงชั้น rooftop แล้ว อันนี้จะเป็นชั้นที่สามารถดูวิวได้ อันนี้เป็นบาร์ แล้วเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อไปที่ชั้น แปดสิบสี่
We don't have ten baht. Do you have your money?
อ่าต้องเดินขึ้นไปหนึ่งชั้นเพื่อไปที่ชั้น แปดสิบสี่ เป็นชั้นที่สูงที่สุด ก่อนขึ้นเราก็จะมีเป็นภาพทางขึ้น อันนี้เขาเรียกภาพ ภาพ ภาพเพ้นท์เหรอ อันนี้ก็เป็นนักวิ่งที่วิ่งขึ้นตึกใบหยก วิ่งขึ้นทางหนีไฟ ไป อันนี้จะเป็นชั้นสกายวอล์กที่หมุนได้ และเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุด เดินเหนื่อย พื้นก็จะเลื่อนหน่อย เอาเลยนะ ไม่เอาเลยนะ เออเอาป้าไปป้าไป นี่จะเป็นวิวที่สูงที่สุดของตึกใบหยก โดยที่เราไม่ต้องเดิน พื้นก็จะ หมุนไปเองเป็นวงกลม วิวสวยมาก ถ้าไงก็อยากให้เพื่อนๆลองมากันดูนะครับ ไปก่อนนะ ขอชมวิวก่อน บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Behind scene.